สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่ที่เทศกาลอาหารไทยโรงแรมเคอรี่ค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมโอเล่ครับ
โอเล่นะคะ
สวัสดีครับผมแซมครับ
แซมค่ะ เดี๋ยวดูโอเล่และแซมนะคะ เดี๋ยวจะโชว์มวยไทยให้กับลูกค้าชาวจีนในห้องอาหารนี้กันดูกันนะคะ พอแขกคนจีนรู้ว่าเป็นคนไทยนะคะ นักมวยไทยของแท้ขอเข้าไปร่วมเฟรมถ่ายรูปด้วยเลย จำได้ว่าโอเล่เขามีค่ายมวยด้วยนะคะ อยู่แถวแถวน่าจะเป็นห้างคาฟูซวงจิงแถวนั้นนะคะ โอ้โห ไม่ยั้งเลย ว้าวเดี๋ยวนะคะ ตามไปดูอาหารกันบ้างดีกว่านะคะ อาหารมีอะไรบ้างเอ่ย นี่ อันนี้น่าจะเป็นไก่สเต๊ะนะคะ ดูกันออกไหม ไก่สเต๊ะ อันนี้อะไรเนี่ย น่าจะเป็นไส้กรอกอีสานนะคะ ซึ่งมีทั้ง น่าจะเป็นหมูและเนื้อค่ะ นี่ แล้วก็มี แน่นอนว่าอาหารโปรดของคนจีนนะคะ ผักบุ้งไฟแดงค่ะ แล้วก็อันนี้ ต้มข่าไก่นะคะ โอ้ อันนี้อาหารเมนูโปรดของคนจีนเลยค่ะ ข้าวผัดสับปะรดนะคะ มีอะไรบ้างนะ อันนี้ลาบหมู ต้มยำกุ้งนะคะไหนเปิดดูสิ โอ้ ต้มยำกุ้ง กลิ่นใช่เลยค่ะ แล้วก็มีอะไรอีก แกงเขียวหวานหมู โอ้แกงเขียวหวานที่นี่สีเขียวจริงๆค่ะ แกงคั่วสับปะรดกุ้งนะคะ แล้วก็จะมีหอยแมงภู่ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ปลานึ่งมะนาวนี่เห็นเลยว่าน่าจะได้รับความนิยมมากเพราะว่าหมดไปก่อนเพื่อนเลย แล้วก็ ไข่ลูกเขยค่ะ